คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC ฟังเผินๆ มันอาจเหมือนประโยคตลกๆ ง่ายๆ เหมือนพูดอะไรซ้ำๆ แบบไม่ต้องคิด แต่จริงๆ แล้วในวงการ Bitcoin นี่ถือว่าเป็นประโยคที่สำคัญมาก เป็นทั้งปรัชญา เป็นทั้งเครื่องเตือนใจ และยังเป็นการสะท้อนว่าคนที่เชื่อใน Bitcoin เขามองโลกการเงินแตกต่างจากคนทั่วไปแค่ไหน คำถามคือ ทำไม หนึ่ง BTC ถึงต้องเท่ากับ หนึ่ง BTC ทำไมเราไม่พูดว่า หนึ่ง BTC เท่ากับ สอง ล้าน หรือ หนึ่ง BTC เท่ากับ ห้าหมื่น ดอลลาร์ แต่เรากลับบอกว่า หนึ่ง BTC ก็เท่ากับ หนึ่ง BTC อยู่ดี เราทุกคนโตมาในโลก fiat ถูกไหมครับ โลกที่ทุกอย่างต้องตีค่าเป็นเงินกระดาษ เราคุ้นเคยกับการบอกว่า รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ บ้านหลังนี้มีกี่ล้าน หรือแม้แต่ค่าแรงของคนคนหนึ่งต่อชั่วโมงเท่าไหร่ ดังนั้นเวลามีของใหม่อย่าง Bitcoin เข้ามา เราก็อดไม่ได้ที่จะใช้ fiat เป็นไม้บรรทัดวัดมันเสมอ เช่น วันนี้ Bitcoin ราคา หนึ่งจุดแปด ล้าน พรุ่งนี้ขึ้นเป็น สอง ล้าน แต่คุณเคยคิดไหมครับ ว่าการวัด Bitcoin ด้วย fiat มันคือการเอาของที่เสื่อมค่าตลอดเวลา ไปวัดของที่มีจำนวนจำกัดจริง ๆ อยู่แล้ว ซึ่งอาจจะไม่แฟร์ตั้งแต่แรก แนวคิด หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC กำลังบอกเราว่า Bitcoin มีคุณค่าในตัวมันเองครับ ไม่ต้องพึ่งการตีค่าจาก fiat เลยครับ คล้ายกับทองคำในอดีต เวลาคนโบราณใช้ทองแลกเปลี่ยน เขาไม่ได้พูดว่าทองคำหนึ่งบาทนี่ราคาเท่าไหร่ในดอลลาร์ แต่ทองก็คือทอง เป็นหน่วยวัดมูลค่าที่ทุกคนยอมรับในตัวมันเอง Bitcoin ก็เช่นเดียวกันครับ มันไม่ต้องการการอนุมัติจากรัฐบาล ไม่ต้องมีใครมาตั้งราคาให้ แต่มีคุณค่าเพราะมันหายาก มันตรวจสอบได้ และมันอยู่บนเครือข่ายที่ใครก็ไม่สามารถควบคุมได้ ในโลก fiat รัฐบาลสามารถพิมพ์เงินเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ทำให้มูลค่าเงินเฟ้อและลดลงเรื่อยๆ แต่ในโลก Bitcoin กติกามันชัดเจนตั้งแต่วันแรกครับ มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน BTC เท่านั้น ไม่มีเพิ่มอีกแล้วตลอดกาล นี่คือสิ่งที่ทำให้ หนึ่ง BTC มีค่าเสมอ ไม่ว่าตอนนี้จะเทียบกับบาทหรือดอลลาร์ได้เท่าไหร่ มันก็ยังคงเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญที่มีอยู่จริง ๆ บนโลก ซึ่ง scarcity นี้เองที่เป็นรากฐานของประโยค หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC เวลามีคนบอกว่า Bitcoin ตกหนักเลยนะ จาก สอง ล้านเหลือ หนึ่งจุดห้า ล้าน จริงๆ แล้วเราไม่ได้เห็น Bitcoin ที่เปลี่ยนหรอกครับ แต่เราเห็นค่าเงิน fiat ต่างหากที่มันกำลังแกว่ง Fiat คือหน่วยวัดที่ไม่เสถียร เหมือนใช้ไม้บรรทัดยางไปวัดของแข็ง ยิ่งนานไป ไม้บรรทัดมันยืดหดตลอดทำให้เรามองค่าของ Bitcoin ผิดเพี้ยน นี่คือสาเหตุที่ Bitcoiner ชอบพูดว่า หยุดมองราคาเป็น fiat แต่ให้มอง Bitcoin ในหน่วยของมันเอง เพราะราคาที่ผันผวนที่คุณเห็น มันไม่ใช่ความจริงของ Bitcoin แต่มันคือความจริงของ fiat ที่เสื่อมค่าต่างหาก ถ้าคิดให้ลึกขึ้นนะครับ Fiat Currency ก็คือ ไอ โอ ยู ของรัฐบาล เป็นแค่กระดาษหรือดิจิตอลตัวเลข ที่รัฐบาลสัญญาว่ามีค่า แต่ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เราเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรรับประกันว่าค่าเงินจะไม่เสื่อม Bitcoin ต่างออกไป มันไม่ต้องพึ่ง ไอ โอ ยู ไม่ต้องมีรัฐบาลมาสัญญา มูลค่ามันอยู่ที่โครงสร้างเครือข่าย ความหายาก และพลังงานที่ใช้ในการขุด ดังนั้น เมื่อพูดว่า หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC มันคือการประกาศว่า ค่าของ Bitcoin มาจากตัวมันเอง ไม่ใช่จากสิ่งที่เปรียบเทียบด้วย ถ้าเรามองไปข้างหน้า วันหนึ่ง Bitcoin อาจไม่ใช่สินทรัพย์ที่คนซื้อเพื่อเก็งกำไร แต่จะกลายเป็นหน่วยบัญชีของโลกใหม่ เหมือนที่ดอลลาร์เคยเป็น คุณซื้อกาแฟราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง BTC ไม่ใช่ สองร้อย บาท คุณซื้อบ้านราคา สอง BTC ไม่ใช่ หก ล้าน ในวันนั้น ประโยค หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC จะยิ่งชัดเจนเข้าไปอีก เพราะเราไม่จำเป็นต้องเอา fiat มาตีราคาเลย ทุกอย่างคำนวณกันด้วย Bitcoin ตรงๆ อีกนัยหนึ่งของ หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC คือการประกาศอิสรภาพครับ เพราะถ้าเราเอา Bitcoin ไปวัดด้วย fiat มันยังแปลว่าเรายังยอมให้ fiat เป็นไม้บรรทัดมาตรฐาน แต่ถ้าเรายอมรับ Bitcoin ในฐานะมันเอง มันก็คือการบอกว่า เราไม่ยึดติดกับระบบการเงินเก่า ที่รัฐบาลพิมพ์เงินได้ไม่จำกัดอีกต่อไปแล้ว เรามีระบบใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งรัฐบาล ไม่ต้องกลัวเงินเฟ้อ นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ Bitcoin กลายเป็นมากกว่าการลงทุน แต่มันคือการปฏิวัติทางความคิดด้วย เวลาที่ Bitcoiner พูดว่า หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC เขากำลังเตือนตัวเองด้วยครับ ว่าอย่าไปวัดความมั่งคั่งของเราด้วยราคา fiat วันนี้ แต่ให้วัดด้วยจำนวน Bitcoin ที่เราถืออยู่ เพราะไม่ว่าเศรษฐกิจจะผันผวนยังไงจำนวน Bitcoin ในกระเป๋าเราก็ยังเท่าเดิม นี่คือวิธีคิดแบบ holder ที่เชื่อว่าในระยะยาว Bitcoin จะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ราคาสั้นๆ แต่คือการสะสมหน่วยของความหายากนี้เอาไว้ให้ได้มากที่สุด หลายคนยังคิดว่า Bitcoin คือสินทรัพย์เพื่อเก็งกำไร ขึ้นลงวันต่อวัน แต่ในสายตาของ Bitcoiner จริง ๆ แล้ว Bitcoin ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณเข้ามาเก็งกำไร มันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ของเงิน ดังนั้น เวลาพูดว่า หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC มันคือการบอกว่า Bitcoin ไม่ใช่หุ้น ไม่ใช่เหรียญที่ราคาจะขึ้นลงไปเรื่อยๆ แต่คือระบบบัญชีใหม่ที่จะกลายเป็นมาตรฐานกลางของโลกในอนาคต เหมือนที่ในอดีตทุกอย่างเคยถูกอิงกับทองคำ วันหนึ่งทุกอย่างก็อาจถูกอิงกับ Bitcoin
ช่วงที่ สิบเอ็ด การปกป้องจากเงินเฟ้อ คุณเคยคิดไหมครับว่าคนทำงานหลักมาตลอดชีวิต แต่เงินที่เก็บไว้กลับมีค่าลดลงทุกปีเพราะเงินเฟ้อ สมมุติว่าคุณมีเงินเก็บ หนึ่ง ล้านบาทในปีนี้ อีก สิบ ปีข้างหน้ามันอาจซื้อของได้น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าคุณถือ หนึ่ง BTC วันนี้ อีก สิบ ปีข้างหน้า มันก็ยังเป็น หนึ่ง BTC ไม่ได้ลดลงไปไหน นี่คือความหมายเชิงลึกของประโยคนี้ มันไม่ใช่การเปรียบกับราคา fiat ที่เปลี่ยนทุกวัน แต่มันคือการบอกว่า Bitcoin มีความคงที่ในตัวเอง ไม่ถูกกัดกร่อนด้วยเงินเฟ้อที่มนุษย์สร้างขึ้น ช่วงที่ สิบสอง การปลดล็อกความคิด ประโยค หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC ยังเป็นการปลดล็อกความคิดเราด้วยครับ เพราะคนส่วนใหญ่ยังติดอยู่ใน mindset เก่า คือวัดทุกอย่างด้วย Fiat เห็น Bitcoin ขึ้นลงก็ใจสั่น กลัวจะขาดทุน แต่ถ้าเราเปลี่ยนเลนส์มองว่า หนึ่ง Bitcoin ก็คือ หนึ่ง ใน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญที่มีอยู่จริง ๆ บนโลกนี้ แล้วเราถือมันไว้ได้ นั่นแหละคือการชนะตั้งแต่แรกแล้วครับ มันไม่สำคัญว่า ณ วันนี้ตลาดจะตีค่าเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายมันคือสินทรัพย์ที่หายากที่สุดในโลกการเงินอยู่ดี ช่วงที่ สิบสาม เปรียบเทียบกับทองคำ ลองนึกถึงทองคำครับ ทองคำไม่เคยถูกตีค่าด้วยบาทหรือดอลลาร์ในตัวมันเอง ทองคือทอง ไม่ว่าค่าเงินจะผันผวนยังไง ทองก็ยังอยู่ตรงนั้น และยังหายากเสมอ ดังนั้นเมื่อพูดว่า หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC ก็เหมือนพูดว่า ทอง หนึ่ง กิโล ก็คือทอง หนึ่ง กิโล ไม่จำเป็นต้องเทียบกับหน่วยเงินใดๆ ช่วงที่ สิบสี่ Bitcoin Standard versus Fiat Standard ครับ นี่คือเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่าง Fiat Standard กับ Bitcoin Standard ครับ ในโลก Fiat เราวัดทุกอย่างด้วยเงินที่พิมพ์ไม่มีจำกัด ผลลัพธ์คือค่าเงินเฟ้อ ความเหลื่อมล้ำ และการสูญเสียมูลค่า แต่ในโลก Bitcoin มาตรฐานคือความจำกัด ความโปร่งใส และกฎที่ไม่มีใครเปลี่ยนได้ ดังนั้น หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC ก็คือสโลแกนที่ประกาศว่า เรากำลังย้ายจากมาตรฐานที่เสื่อมค่า ไปสู่มาตรฐานใหม่ที่ยั่งยืนกว่า ช่วงที่ สิบห้า จิตวิทยาของ Hodler ประโยคนี้ยังสะท้อนจิตวิทยาของคนที่ถือ Bitcoin ยาวๆ หรือที่เราเรียกกันว่า Hodler เวลาตลาดตกหนัก หลายคนที่วัดด้วยบาทหรือดอลลาร์จะตื่นตระหนก รีบขายทิ้ง แต่ Hodler จะเตือนตัวเองว่า หนึ่ง Bitcoin ของฉันก็ยังเป็น หนึ่ง Bitcoin อยู่ดี มันไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้ถูกลดทอนค่าในระบบ Bitcoin นี่คือความเชื่อมั่นที่ทำให้หลายคนถือ Bitcoin ผ่านทุกวัฏจักรตลาดมาได้ และสุดท้ายกลายเป็นผู้ชนะ ช่วงที่ สิบหก การสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน เมื่อคุณเริ่มเข้าใจ หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC จริง ๆ แล้ว มันจะเปลี่ยนมุมมองทางการเงินของคุณไปเลยครับ คุณจะเริ่มรู้ว่าการเก็บเงินใน Fiat คือการสูญเสียพลังซื้อไปเรื่อยๆ แต่การเก็บ Bitcoin คือการเก็บหน่วยของความหายากที่ไม่ลดลงไปตามกาลเวลา นี่คือภูมิคุ้มกันทางการเงินที่สำคัญที่สุด เพราะไม่ว่ารัฐจะพิมพ์เงินเพิ่มกี่ล้านล้าน คุณก็ยังมี Bitcoin ของคุณที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ช่วงที่ สิบเจ็ด Bitcoin และเสรีภาพส่วนบุคคล อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือเสรีภาพครับ Fiat Currency ทำให้รัฐสามารถควบคุมการใช้เงินของคุณได้ตลอดเวลา จะอายัดบัญชีคุณเมื่อไหร่ก็ได้ จะปิดกั้นการโอนเงินก็ได้ แต่ Bitcoin เป็นของคุณจริง ๆ คุณถือ private key เท่ากับคุณถือสิทธิเต็มร้อย ไม่มีใครมาลบหรือแก้ไขได้ ดังนั้น หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC ยังหมายถึงเสรีภาพ หนึ่ง หน่วยเท่ากับเสรีภาพ หนึ่ง หน่วย ที่ไม่สามารถถูกยึดไปได้ ช่วงที่ สิบแปด โลกที่ Bitcoin คือหน่วยวัดกลาง ลองนึกถึงโลกในอีก ยี่สิบ ปีครับ ที่คุณซื้อกาแฟในราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง BTC จ่ายค่าแรงบ้านเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า BTC ต่อเดือน และบริษัทจ่ายเงินเดือนคุณเป็น ศูนย์จุดสอง BTC ต่อเดือน วันนั้นประโยคนี้จะไม่ใช่แค่สโลแกน แต่จะเป็นความจริงที่จับต้องได้ เพราะทุกอย่างจะถูกตีค่าใน Bitcoin โดยตรง เราไม่ต้องพูดว่า Bitcoin ราคาเท่าไหร่ในบาทหรือดอลลาร์อีกต่อไป แต่พูดตรงๆว่า กาแฟแก้วนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง BTC แล้วจบเลยครับ ช่วงที่ สิบเก้า ความหมายที่ลึกกว่าตัวเลข สิ่งที่ทำให้ประโยคนี้ทรงพลังคือ มันเตือนเราว่าไม่ว่าตลาดจะผันผวนยังไง Bitcoin ก็ไม่เปลี่ยน จำนวนมันยังเท่าเดิม ระบบมันยังทำงานทุกๆ สิบ นาทีเหมือนเดิม และไม่มีใครแก้กฎ ยี่สิบเอ็ด ล้านได้ ดังนั้น หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC จึงไม่ใช่เรื่องของราคา แต่คือการประกาศความจริงว่า Bitcoin คือสินทรัพย์ที่มั่นคงที่สุดในโลกดิจิทัล ช่วงที่ ยี่สิบ สรุปครับ ประโยค หนึ่ง BTC เท่ากับ หนึ่ง BTC อาจดูเหมือนง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วมันคือรากฐานของปรัชญา Bitcoin ทั้งหมด มันกำลังบอกเราว่า เลิกมองผ่านเลนส์ Fiat ที่บิดเบือน แล้วกลับมามอง Bitcoin ในฐานะของมันเอง หน่วยของความหายาก หน่วยของเสรีภาพ และหน่วยของอนาคต ดังนั้น ครั้งที่คุณเห็นราคา Bitcoin ผันผวน อย่าเพิ่งตกใจ ให้นึกไว้ว่า หนึ่ง BTC ก็ยังคงเป็น หนึ่ง BTC อยู่ดี และถ้าวันหนึ่งโลกยอมรับสิ่งนี้จริง ๆ เราอาจได้เห็นยุคที่มาตรฐานการเงินของโลก ไม่ได้วัดด้วยดอลลาร์อีกต่อไป แต่ถูกวัดด้วย Bitcoin แทนครับ